สวัสดีครับผมวันนี้เราจะพามาชม เสือภูเขา 26 นิ้วราคาโปรครับ ตัวนี้ระบบเกียร์ 27 speed เฟรมอลูมิเนียม โช้คล็อกปรับหน้าได้ ราคาเซลล์ล้างสต็อกเลยครับ ตัวนี้อยู่ที่ 5,000 บาทเท่านั้น คุ้มที่สุดแล้วครับตัวนี้ เรามาชมระบบเกียร์ครับ ข้างหลังคือ 9 ชั้นครับ หน้า 3 หลัง 9 27 speed เฟรมอลูมิเนียม เชื่อมสวยงามเกล็ดปลา หลักอานปลดเร็วครับตัวนี้ เฟรมซ่อนสายสวยงามครับ เนี่ย โช้คปรับล็อกได้ ดุมแบริ่ง สีสันสวยงามโดนใจ ล้อหน้าแกนปลดเร็วด้วยครับตัวนี้ นี่ สวยงามคุ้มแบบนี้ ต้องจัดแล้วครับ 5,000 บาทเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยครับ